สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่กูสุขคนครับพอกับผมคนฟากชีคือเก่า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน ตำบักถั่ว มื้อนี้ได้ตำบักถั่วครับมื้อนี้กินข้าวเที่ยงคือเก่ามื้อนี้ ผักก็มี ผักกาดขาว ต้นหอมสดครับแล้วก็ ผักกาดหิ่น กับข้าวเหนียวครับมื้อนี้ มามา แซ่บๆนำกันครับ ใส่กับตำถั่วเผ็ดๆ อืม ผักกาดหิ่น กำลังหิ่นพอดีเลย ผักกาดขาว อืม อืม เอาส่วงบัน อืม ของติดมือ อืม
เอานักวิ่งเข้ามาไว้แต่หัน โอ้ยไฟแดงนะ